คุณผู้ชมคะ วันนี้ทีมข่าวรอบสัปดาห์ Loeicity News จะพาคุณผู้ชมไปพบกับอีกหนึ่งแหล่งช้อปปิ้งในจังหวัดเลย ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้ ติดตามชมได้ในสกู๊ปพิเศษ ย้อนรอยตลาดคลองถม กับคุณสิริวัลโสภาระ
คลองถมอีกแหล่งหนึ่งช้อปปิ้งที่กำลังเป็นที่สนใจของผู้คนทุกเพศทุกวัยอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ และที่จังหวัดเลยแห่งนี้ก็มีตลาดนัดคลองถมที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้จังหวัดไหนๆค่ะ วันนี้ทีมข่าว Loeicity News รอบสัปดาห์เราจะไปตามรอยตลาดนัดคลองถมกันค่ะ
หากจะย้อนเรื่องราวของตลาดนัดคลองถมกันนั้น มีผู้ได้มาอธิบายประวัติไว้ในวิกิพีเดีย สารานุกรมเสรีว่า คลองถมเป็นแหล่งขายของมือสองและของเก่า รวมทั้งอุปกรณ์รถยนต์ประดับยนต์ รวมไปถึงของจิปาถะ เป็นย่านการค้าที่ตั้งอยู่ระหว่างถนนวรจักรและถนนเจริญกรุง กับเยาวราชมาแต่โบราณ ปัจจุบันตั้งอยู่เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร หากพูดถึงคลองถมไม่ได้หมายถึงเฉพาะตลาดนัดคลองถมที่เป็นต้นกำเนิดในกรุงเทพเท่านั้น แต่หากในที่ไหนๆหรือจังหวัดเลยแห่งนี้ ก็มีตลาดนัดคลองถมให้นักช็อปรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ ได้ออกมาเดินเลือกซื้อเลือกหาสินค้าทั้งอุปโภคและบริโภคเยอะแยะมากมาย อย่างตลาดนัดคลองถมที่ทีมงาน Loeicity News รอบสัปดาห์ แวะมานี้ก็จะเป็นที่รู้จักของชาวจังหวัดเลย ซึ่งจะมีการนัดรวมตัวกันของเหล่าพ่อค้าแม่ค้าทุกๆเย็นวันจันทร์ เราจะเห็นภาพบรรยากาศผู้คนเดินจับจ่ายใช้สอยกันอย่างหนาแน่นค่ะ
ปกติซื้อของที่ไหนคะ
อ๋อซื้อตามตลาดทั่วไปแหละครับ
ค่ะแล้วทำไมถึงมาเลือกซื้อที่เลือกเดินที่คลองถมแห่งนี้อะคะ
อ๋อเห็นสินค้ามีคุณภาพราคาถูกน่าเดิน เดินได้สะดวกดีครับ
อ๋อปกติคือถ้ามาเดินที่คลองถมเนี่ยจะมาซื้ออะไรเป็นส่วนใหญ่คะ
อ๋อเสื้อผ้ากางเกง
เพราะว่าราคาถูกกว่าที่อื่นหรือยังไงคะ
ครับถูกกว่าครับ
แล้ววันนี้ได้อะไรบ้างคะ
อ๋อได้กางเกงครับ กำลังเลือกอยู่
<laughs> เป็นมือสอง
ครับ
ทำไมถึงเลือกมาเดินซื้อของที่คลองถมนี้อะค่ะ
เพราะว่านะคะที่นี่รู้สึกว่าคนจะรู้จักเยอะแล้วก็คนมาเดินเยอะด้วยอีกอย่างก็คือของก็ถูกค่ะ
ใช่ค่ะแล้ว
ของถูก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะก็เปิดมานานแล้วก็มีคนรู้จักเยอะก็ บางทีมาก็อาจจะเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับเป็นที่นัดเจอเพื่อนอีกที่หนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
มาซื้อเนี่ยมาซื้ออะไรคะส่วนใหญ่หรือว่ามาเดินเล่นหรือยังไง
ส่วนมาก ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าค่ะของใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะส่วนหนูก็จะมาซื้อกับข้าวไปไว้ที่บ้านนะคะแล้วก็เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาทุกวันจันทร์มาทุกอาทิตย์เลยไหมคะ
ไม่ค่อยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่บ้านก็อยู่ไม่ได้อยู่เขตในเมืองอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ค่ะ ค่ะ
มาเป็น
นานๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ปกติเดินเลือกช้อปปิ้งกันที่ไหน หรือว่าที่นี่เป็นที่ใหญ่เลย
ก็ตลาดใกล้บ้านค่ะ ก็มีตลาดอีกที่หนึ่งอยู่ที่ใกล้ๆบ้านก็ไปที่นู่นนะคะ
ตลาดนัดที่ใช้ชื่อเรียกว่าคลองถมนั้นได้ถูกตีแผ่ออกไปอย่างกว้างขวาง ไม่ว่าในที่แห่งไหน เราก็สามารถสัมผัสกับตลาดนัดคลองถมได้ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าสถานที่แห่งนั้น พ่อค้าแม่ค้า หรือเจ้าของตลาดจะนัดรวมตัวกันในช่วงวันเวลาใด บางที่อาจจะเป็นวันจันทร์ พุธ หรือวันศุกร์ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเลือกช่วงเวลาเย็นๆไปถึงค่ำ เพราะเป็นช่วงที่ผู้คนทั้งวัยรุ่นวัยทำงานหรือกลุ่มแม่บ้านมักจะว่างเว้นจากภารกิจหลักแล้ว โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนก็จะยิ่งคึกคักเป็นพิเศษค่ะ
ปกติขายของที่ไหนคะ
ก็ขายตามคลองถมเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็มีวันจันทร์ก็มีอยู่ที่นี่
ค่ะ
เป็นนัดใหญ่ของตัวเมือง
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันอังคารพฤหัสอาทิตย์ก็อยู่ราชภัฏ ค่ะ ก็ขายครบอาทิตย์พอดี
อ๋อแล้วก็เลขขายแต่ตามคลองถมอย่างเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ไปตามคลองถมเนี่ยค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะไปขายสินค้าตามคลองถม
ก็เป็นจุดรวมของ วัยรุ่น ทุกระดับชั้น ทั้งวัยรุ่นทั้ง ข้าราชการ แล้วก็พลเรือนอะไรเงี้ยพวกแม่ค้าพวก แม่บ้านพวกอะไรเงี้ย มีทุกระดับชนชั้นไงเขามาเดินกัน จ้ะ
ถือว่าขายดีไหม
ก็หลากหลายจ้ะหลากหลายอาชีพเงี้ยมาเดิน
ขายดีไหมคะ
ก็ถือว่าขายดีค่ะ วันจันทร์ถ้าเป็นนัดใหญ่ นัดในตัวเมือง
ค่ะแล้วค่าที่ก็ถือว่าไม่แพงมากหรือยังไง
ไม่แพงค่ะ ก็ รวมค่าไฟรวมค่าขยะก็เม็ดหนึ่ง25 บาท แต่ถ้าอื่นถ้าอย่างราชภัฏก็เม็ดหนึ่ง20 บาท จ้ะเพราะว่านี่เป็นนัดใหญ่คือค่าเช่าเขาแพงอะไรเงี้ยก็ต้องเห็นใจ
พี่ขายมานานหรือยัง
ก็ประมาณ5 ปีแล้วค่ะ ค่ะ นานนานพอสมควร
นานพอสมควรโอเคปกติขายของที่ไหนคะ
ไปตามนัดจ้า
ไปตามตลาดนัด
จ้า
ในอำเภอเมือง
จ้า
ในจังหวัดเลยไปที่ไหนมาบ้างอะคะ
ก็วันนี้เมืองเลยพรุ่งนี้ก็ภูกระดึง
ภูกระดึง
จ้า
อ๋อไม่ได้อยู่แค่ในอำเภอเมือง
ไปภูกระดึงไปถึงท่าลี่จ้ะ
อ๋อแล้วทำไมไม่ขายของตามตลาดหลักๆอะคะถึงไปถึงเลือกที่คลองถมอะคะ
มัน ไม่มีที่จ้ะ
แล้วคลองถมที่ถูกกว่าหรือยังไงคะ
เราต้องไป ก็ ธรรมดาจ้ะ
แล้วขายดีไหมคะ
ก็พอขายได้จ้ะ
ทั้งนี้สินค้าที่นำมาจำหน่ายจะมีทั้งเครื่องอุปโภคและบริโภค เรียกได้ว่าหลากหลายทีเดียวค่ะ ซึ่งสังเกตได้ว่าจะแตกต่างจากตลาดนัดคลองถมดั้งเดิมที่เป็นแหล่งขายสินค้ามือสองหรือของเก่าเท่านั้นค่ะ
ถึงแม้สภาพเศรษฐกิจจะฝืดเคือง รายรับน้อย รายจ่ายสูงขึ้น แต่การดำเนินชีวิต การใช้จ่ายก็ยังคงดำเนินต่อไป ตลาดคลองถมแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยและต้องการความประหยัด สุทินตาหวดถ่ายภาพสิริวัลโสภาระรายงานค่ะ
ช่วงนี้ไปตรวจสอบสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
พยากรณ์อากาศระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 มีนาคม 2554 บริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยและทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน และจะมีฝนลดลงในระยะนี้ ภาคเหนือ อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งถึงเป็นแห่งๆ อุณหภูมิสูงสุด 34-38 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศา อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศา ภาคกลาง อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศา ภาคตะวันออก อากาศร้อนทางตอนบนของภาค อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศา โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งถึงเป็นแห่งๆ ส่วนมากบริเวณชายฝั่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองกระจาย และมีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จังหวัดเลย อากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุด 16-21 องศา อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศา ข้อควรระวังในระยะนี้ บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้ระมัดระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกที่เกิดขึ้น ส่วนชาวเรือขอให้เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือในระยะนี้ไว้ด้วย
คุณผู้ชมคะ ดิฉันและทีมข่าว Loeicity News ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทำให้เกิดเหตุการณ์สึนามิและมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เราหวังว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะคลี่คลายไปได้โดยเร็วค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวในรอบสัปดาห์ Loeicity News กับดิฉัน สุธิดาพรามนิน พร้อมด้วยทีมข่าว Loeicity News ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ